เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ เรื่องเล่าจากคุณปู่ ท้าวเวสสุวรรณปราบปอบ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังมาจากปู่ มันเป็นเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นเมื่อสมัยที่ท่านยังเป็นวัยรุ่น เป็นเรื่องที่ปู่ของผมจะไม่มีวันลืมไปจนตาย ตอนนั้นปู่ของผมมีอายุราวๆยี่สิบปลาย อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบท เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างทุรกันดาร ไม่มีน้ำประปาหรือไฟฟ้า ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกสวน ทำไร่ เลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่ตามประสา แต่ก่อนหน้านั้นมันก็ยังไม่มีอะไรหรอก ที่นี่เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างเงียบสงบ ผู้คนใจดี ถ้อยทีถ้อยอาศัย ทุกอย่างก็เป็นไปเช่นนั้น จนกระทั่งมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้น ปู่ของผมมีเพื่อนคนหนึ่ง ที่แกเรียกว่าไอ้ทิม เป็นเพื่อนสนิทที่คบหากันมาตั้งแต่เด็ก ไอ้ทิมกับปู่สนิทกันมาก แล้วไอ้ทิมก็เป็นคนใจดี เป็นที่ชอบคอของผู้คนในหมู่บ้าน แต่จุดพลิกผันมันก็เกิดขึ้น เมื่อไอ้ทิมได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์ ตอนนั้นปู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ไอ้ทิมถึงเข้าไปยุ่งกับสิ่งของพรรค์นั้น ซึ่งตอนแรกปู่ก็ไม่รู้หรอก กว่าจะมารู้อีกที ไอ้ทิมก็ถลำลึกเข้าไปเสียแล้ว ไอ้ทิมแอบรับทำคุณไสยให้กับผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านข้างๆ โดยใช้บ้านของตัวเองเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรม ตอนที่ปู่ของผมได้รู้เรื่องนี้เข้า แทบไม่อยากจะเชื่อ คิดว่าเป็นเรื่องโกหก แต่พอปู่ผมได้เข้าไปดู สิ่งที่อยู่บนบ้านของไอ้ทิม ปู่ก็ต้องผงะกับภาพที่เห็น ปู่บอกว่าบ้านของเพื่อนเต็มไปด้วยสิ่งของสำหรับประกอบพิธีทำคุณไสย หม้อดิน สายสิญจน์ ธูปเทียนสีดำ เศษดินที่ขุดมาจากป่าช้า ผ้าสีขาวที่เคยเป็นผ้าห่อศพ แล้วก็อีกมากมายจนนับไม่ถ้วน พอได้รู้เช่นนั้น ปู่ของผมก็บอกเพื่อนด้วยความหวังดี ว่าให้หยุดทำเรื่องพวกนี้เถอะ แต่ไอ้ทิมก็ไม่ได้สนใจ มันบอกปู่ว่าไม่มีอะไรหรอก แถมรายได้มันดี จะให้เลิกแล้วกลับไปเป็นคนหาปลาเหมือนเดิมเหรอ ดูเหมือนไอ้ทิมจะเสียเวลาไปเยอะกับการเรียนรู้เรื่องพวกนี้ ไม่ว่าปู่จะบอกยังไง เพื่อนก็ไม่ยอมเลิก เมื่อรู้เช่นนั้น ปู่ของผมก็ไม่รู้จะทำเช่นไรต่อ ดูท่าแล้วไอ้ทิมคงไม่ยอมหยุดเรื่องนี้ง่ายๆ แล้วปู่ก็ไม่อยากมีปัญหากับเพื่อน ปู่จึงทำเป็นลืมเรื่องราวเหล่านี้ และภาวนาอย่าให้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับไอ้ทิม หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรอก ปู่ก็ใช้ชีวิตเป็นคนหาปลา ส่วนไอ้ทิมก็รับทำคุณไสยต่อไป ทั้งสองยังคบหากันอยู่ เพียงแค่ไม่ได้หยิบยกเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาพูด ทว่าเวลาได้ล่วงผ่านไปจนเกือบครบปี สิ่งที่ปู่ของผมกังวลมาโดยตลอดก็เกิดขึ้นจนได้ ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าไอ้ทิมได้ทำเรื่องผิดพลาดตอนทำคุณไสยทำให้ของที่จะทำให้คนอื่นย้อนกลับเข้าหาตัวเองมันจึงส่งผลให้ไอ้ทิมถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงเข้าไปกัดกินตับไตไส้พุงจนไม่เหลือหรอแต่ความเลวร้ายยังไม่หมดแค่นั้น หลังจากวิญญาณร้ายได้กัดกินสิ่งที่อยู่ในตัวของไอ้ทิมจนหมด มันก็เริ่มโหยหาสิ่งอื่นมาเป็นอาหารส่งผลให้ไอ้ทิมต้องกลายเป็นผีปอบที่คอยไล่กัดกินสัตว์เลี้ยงของพวกชาวบ้านเพื่อนำมาสังเวยวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ในร่างของตัวเองนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมด เหตุการณ์ที่สร้างความหวาดกลัวให้แก่ทุกคนในหมู่บ้านแห่งนี้ วันที่หลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยกันก็คือวันที่ไก่ของชาวบ้านถูกบางอย่างเข้ามาควักเอาตับไตไส้พุง ตอนแรกพวกเขาก็คิดว่าเป็นฝีมือของสัตว์ป่าอย่างเช่นเสือจระเข้หรืองูแต่ที่น่าสงสัยก็คือไก่เหล่านั้น ถูกฆ่าทั้งๆที่อยู่ในเล้าพวกสัตว์ป่าไม่น่าจะเปิดเล้าไก่ขึ้นมาได้ แล้วเหตุการณ์ทำนองนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวมันเกิดขึ้นเรื่อยๆและทวีความรุนแรงขึ้นไปทุกที จากคืนแรกที่ไก่หายไปสองถึงสามตัว คืนถัดๆไปก็เริ่มหายไปถึงสี่ห้าตัวแล้วลุกลามมาที่เล้าของเป็ดห่านหมูไปจนถึงควายที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ใช้ทำนาตอนนั้นแหละที่พวกชาวบ้านเริ่มรู้ว่านี่มันไม่ธรรมดายิ่งเมื่อได้มาเห็นสภาพศพของสัตว์เหล่านั้น รอยแผลที่เกิดจากคมเขี้ยวของสัตว์รอยฉีกขาดแบบหยาบๆซึ่งมีลักษณะคล้ายกับแผลที่เกิดจากเล็บหรือฟันของมนุษย์ตอนนั้นทุกคนก็เห็นตรงกันว่ามันเป็นฝีมือของผีปอบหมู่บ้านแห่งนี้ถูกปอบเข้ามาอาละวาดไล่กัดกินสัตว์เลี้ยงจนแทบไม่เหลือซากแต่ถึงเป็นเช่นนั้น ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นผีปอบต่างคนก็ต่างหวาดระแวงซึ่งกันและกันเพราะชาวบ้านของที่นี่ไม่เคยประสบเรื่องทำนองนี้มาก่อนแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็มีคนหนึ่งในหมู่บ้านที่พอจะเดาตัวคนร้ายของเรื่องนี้ได้ใช่แล้วล่ะ ปู่ของผม ปู่ของผมนึกไปถึงเพื่อนของตัวเองที่เป็นคนเล่นของแล้วในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาไอ้ทิมก็ชอบเก็บตัวเงียบไม่ยอมออกมาสุงสิงกับปู่ของผมแบบที่เคยทำซึ่งในตอนนั้นปู่ของผมก็ภาวนาอย่าให้มันเป็นอย่างที่ตัวเองคิดเขาไม่อยากต้องมาสูญเสียเพื่อนรักคนนี้ไปปู่กับไอ้ทิมอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กเป็นเพื่อนที่รู้ใจกัน ไม่อยากให้มันต้องมากลายเป็นผีปอบ ในช่วงสายของวันนั้นปู่จึงแอบเข้าไปที่บ้านของไอ้ทิมซึ่งปิดเงียบไม่มีใครเดินขึ้นไปเหยียบมาพักใหญ่แล้ว ปู่แอบเดินย่องขึ้นบันไดไปแล้วใช้กุญแจผีไขกลอนประตูบ้านปู่เคยทำเช่นนั้นมาแล้วหลายรอบหลายครั้งที่ไอ้ทิมลืมกุญแจบ้านก็ได้เพื่อนอย่างปู่นี่แหละมาช่วยไขเปิดประตูให้ แล้วเมื่อปู่เปิดประตูบ้านเข้าไปได้สำเร็จภาพที่เห็นตรงนั้นก็สร้างความตกตะลึงอย่างมหันต์ปรากฏว่าสภาพข้างในบ้านเป็นไปอย่างเละเทะข้าวของวางระเกะระกะไม่เรียบร้อยเหมือนที่ปู่เคยเห็นและนอกจากสภาพเหล่านั้นยังมีกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งอยู่ในอากาศสร้างบรรยากาศชวนอึดอัดจนปู่ของผมอยากจะเดินออกไปอ้วกอาเจียน แล้วเมื่อปู่ของผมเดินเข้าไปยังห้องที่ไอ้ทิมใช้ในการประกอบพิธีกรรมปรากฏว่า มีซากไก่หลายตัวนอนตายอยู่บนพื้น เลือดของไก่สาดกระจายไปตามผนังห้อง ไม่พูดถึงกลิ่นเหม็นเน่าที่สุดจะบรรยายปู่เล่าว่าตัวเองเผลออ้วกออกมาเพราะทนความเหม็นเน่าไม่ไหวแต่นั่นก็ยังไม่หมดตอนที่ปู่หันกลับไปด้านหลังก็ได้พบร่างร่างหนึ่งอยู่ด้านหน้าใช่แล้วล่ะร่างนั้นก็คือไอ้ทิมแต่มันไม่ใช่ไอ้ทิมที่ปู่ของผมรู้จักร่างของมันผอมแห้งใบหน้าซูบเสียวขอบตาดำขลับอีกทั้งยังมีสีแดงแห้งติดอยู่รอบริมฝีปากปู่เล่าว่าตอนนั้นสะดุ้งตกใจจนหงายลงมาฟาดพื้นหัวใจเต้นตุบตับทั้งร่างสั่นเทาไปด้วยความกลัวแล้วในตอนนั้นร่างของไอ้ทิมก็ยังก้าวตรงเข้ามาแววตาคู่นั้นแสดงถึงความไม่พอใจเรื่องที่ปู่แอบเข้ามาในบ้านหลังนี้ปู่ของผมพยายามยันตัวเองลุกขึ้นจากพื้น แต่ก็ลุกไม่ได้ เพราะร่างกายแข็งค้างตอนที่อีกฝ่ายเข้ามาใกล้จะถึงปู่ปู่คิดว่าตัวเองจะไม่รอดคงจะถูกกระซวกไส้ออกมาเหมือนกับที่มันเคยทำกับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ทว่าในจังหวะที่ไอ้ทิมใกล้จะถึงตัวปู่จู่ๆร่างร่างนั้นก็ชะงักก่อนจะเอามือตบหน้าตัวเองอย่างแรงเหมือนกำลังเรียกสติดูเหมือนว่ามันยังมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่แล้วก็พยายามจะสู้กับวิญญาณชั่วร้ายในร่างของตัวเองพอเห็นแบบนั้นปู่ของผมก็พยายามตั้งสติอีกรอบก่อนจะยันตัวเองลุกขึ้นมาจากพื้นวิ่งตรงไปยังประตูทางออกปู่วิ่งลงบันไดบ้านอย่างรวดเร็วเมื่อเท้าแตะถึงพื้นก็รีบใส่เกียร์หมาวิ่งเตลิดโดยไม่หันกลับมามองทางด้านหลังมันเป็นประสบการณ์เฉียดตายของปู่ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าตอนนั้นเพื่อนของปู่ไม่หลงเหลือสติแล้วตัวปู่จะถูกมันทำอะไรบ้างเมื่อวิ่งพ้นออกมาจากเขตอันตรายปู่ก็ต้องตัดสินใจว่าจะบอกเรื่องที่เพื่อนของตัวเองกลายเป็นผีปอบให้ทุกคนรู้ดีหรือเปล่า ด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ปู่ไม่อยากจะให้ไอ้ทิมกลายเป็นตัวร้ายเป็นที่รังเกียจของผู้คนในหมู่บ้าน แต่ถึงจะคิดเช่นนั้นหากลองมองในมุมกลับกันหากไม่ทำอะไรสักอย่างปู่ก็เกรงว่าเพื่อนจะทำเรื่องที่เลวร้ายมากกว่านี้ตอนนี้มันยังแค่ไล่กินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านแต่ถ้าวันหนึ่งไอ้ทิมเกิดเบื่อแล้วไปฆ่าพวกมนุษย์ล่ะ เรื่องทุกอย่างมันจะเลวร้ายขึ้นไปอีกระดับเมื่อเป็นเช่นนั้นปู่ก็ตัดสินใจเล่าเรื่องที่ตัวเองได้พบเจอให้ผู้คนในหมู่บ้านฟัง พอทุกคนรู้เช่นนั้นก็แทบไม่มีใครอยากจะเชื่อ หลายคนตกใจคนอย่างไอ้ทิมเนี่ยนะจะเป็นผีปอบ ก็อย่างที่ผมบอกเอาไว้ข้างต้น ปู่บอกว่าไอ้ทิมเป็นคนอัธยาศัยดี ชาวบ้านรักใคร่ พอมารู้แบบนี้ก็สร้างความตกใจไม่น้อย หลังจากนั้นชาวบ้านทุกคนก็ยกขบวนไปยังบ้านของไอ้ทิม ในมือถือจอบเสียมเพื่อจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น ทว่าเมื่อทุกคนไปถึงบ้านก็พบว่าไม่มีเสียงตอบรับจากคนที่อยู่ด้านในแล้วเมื่อเปิดประตูเข้าไปทุกคนก็ต้องพบแค่เพียงความว่างเปล่าตอนนั้นไอ้ทิมหายตัวไปแล้วหายไปที่ไหนก็ไม่มีใครทราบแต่ถึงจะไม่เจอตัวทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในห้องมันก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเขานี่แหละเป็นปอบเมื่อชาวบ้านรู้เช่นนั้นทุกคนก็ตกอยู่ในอาการหวาดกลัวขณะนี้พวกเขาตกอยู่ในอันตราย ปอบไอ้ทิมยังลอยนวลอยู่แต่ในตอนนั้น ก็ได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้ตั้งตัว จู่ๆก็มีเสียงหวีดร้องของสัตว์ดังออกมาจากคอกในหมู่บ้านเมื่อเป็นเช่นนั้น ปู่ของผมและผู้ใหญ่บ้านก็รีบนำทุกคนมุ่งไปยังจุดที่เป็นต้นกำเนิดของเสียงหวีดร้อง เมื่อไปถึงภาพที่เห็นก็ได้สร้างความตกตะลึงเป็นอย่างมาก ขณะนี้ปอบไอ้ทิมอยู่ในคอกควายมันเพิ่งจะจัดการกับควายตัวหนึ่งในคอกเครื่องในถูกควักออกมาทางช่องท้องเลือดแดงไหลอาบพื้นบนเนื้อตัวของไอ้ทิมเต็มไปด้วยเลือดทุกคนคิดผิดพวกเขานึกว่าที่มันหายไปก็เพราะต้องการหลบหนีแต่ดูเหมือนว่าปอบไอ้ทิมจะไม่ได้เกรงกลัวทุกคนแม้แต่นิดถึงได้กล้าทำเรื่องอุกอาจเช่นนี้ในเวลาหัวค่ำในตอนนั้นชาวบ้านทุกคนต่างแสดงความหวาดกลัวมีเพียงผู้ใหญ่บ้านที่ต้องแสดงออกถึงภาวะความเป็นผู้นำยกจอบในมือขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวและบอกอีกฝ่ายให้ยอมจำนนต่อพวกเขาซะถ้าว่าฝ่ายปอบไอ้ทิมกลับไม่แสดงสีหน้าหวาดกลัวออกมาแม้แต่นิดอีกทั้งยังเผยรอยยิ้มที่อาบไปด้วยเลือดของควายเมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ใหญ่บ้านก็กลัวจนหน้าซีดเป็นไก่ต้มก่อนจะหันหลังวิ่งเตลิดย้อนกลับไปด้านหลังแล้วเมื่อผู้ใหญ่บ้านเปิดแนบแบบนี้มีหรือที่ทุกคนจะรอช้าต่างคนต่างหันวิ่งไปคนละทิศละทางแต่กระจายกลายเป็นผึ้งแตกรังแล้วในตอนนั้น มีเพียงแค่ปู่ผมยืนประจันหน้ากับไอ้ทิมอยู่ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมานานปู่จึงมองทะลุเข้าไปในแววตาคู่นั้นโดยมีความหวังที่ว่าไอ้ทิมเพื่อนของแกจะยังอยู่ปู่พยายามพูดให้ไอ้ทิมหยุดเรื่องราวดังกล่าวและไปรักษาตัวกับหลวงพ่อที่วัดแต่ดูเหมือนไอ้ทิมจะไม่ฟังอีกทั้งมันยังพุ่งตรงเข้ามาหาปู่ของผมตอนนั้นปู่กลัวมากแต่จะหันหลังวิ่งหนีก็ไม่ทันเสียแล้วปู่จึงถูกไอ้ทิมกระชากคอเสื้อเข้ามาแล้วมันก็พูดกับปู่ด้วยน้ำเสียงที่น่าหวาดกลัวว่า มึงโชคดีนะที่ตอนนี้กูอิ่มแล้ว พอว่าจบปอบไอ้ทิมก็โยนร่างของปู่ไปกระแทกกับต้นไม้ดังผลักก่อนที่มันจะวิ่งหายเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้านหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเราชาวบ้านก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อจะแก้ไขเรื่องปอบไอ้ทิมเพราะถ้าปล่อยไว้ให้เป็นแบบนี้ต่อไปสัตว์เลี้ยงทุกตัวในหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะถูกมันฆ่าจนหมดแล้วมาถึงเวลานั้น ก็ไม่รู้ว่าปอบไอ้ทิมจะเปลี่ยนมากินมนุษย์หรือเปล่าปู่เล่าว่าตอนนั้นทุกคนช่วยกันลงขันเงินเพื่อไปจ้างหมอผีฝีมือดีเข้ามาปราบปอบไอ้ทิมและพวกเขาก็ได้พบกับพ่อหมอแป้น เป็นหมอผีฝีมือดีจากภาคใต้มีกิตติศัพท์เลื่องลือว่าจัดการผีปอบมาแล้วทั่วประเทศจนได้ฉายาว่ามือปราบสี่ทิศเมื่อพ่อหมอแป้นเดินทางมาถึงก็รับฟังเรื่องราวทั้งหมดจากชาวบ้านก่อนจะเริ่มวางแผนการสำหรับจัดการกับปอบในคืนนี้ซึ่งแผนการของพ่อหมอก็ไม่ได้มีอะไรมากมายให้ชาวบ้านเอาไก่และเป็ดจำนวนหนึ่งไปวางล่อไว้ที่ลานดินหน้าหมู่บ้านจากนั้นก็เชือดไก่ตัวหนึ่งแล้วเอาเลือดสาดไปรอบๆพื้นส่งกลิ่นคาวไปล่อผีปอบไอ้ทิมให้โผล่หัวออกมาปู่บอกว่าตอนนั้นทุกคนเชื่อมั่นในฝีมือของพ่อหมอคนนี้มากทั้งกิตติศัพท์ที่ได้ยินมาว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการล่าผีปอบอีกทั้งยังทำพิธีทุกอย่างด้วยความมั่นใจไม่มีท่าทีเกรงกลัวต่อผีปอบตนนั้นแม้แต่น้อยหลังจากนั้นไม่นานกลิ่นคาวเลือดไก่ก็เริ่มทำงานทุกคนแยกย้ายกันไปแอบอยู่ในที่ของตนเองหลายคนมีสีหน้าแสดงออกถึงความหวาดกลัวจับอาวุธในมือด้วยร่างกายที่สั่นเทาพยายามอยู่ให้ห่างจากลานดินแห่งนั้นที่สุดมีเพียงหมอผีมือฉกาจอย่างพ่อหมอแป้นที่ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งเหล่านั้นท่านซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้ที่ไม่ไกลกับลานดินสีหน้านั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจว่าตัวเองจะสามารถจัดการกับปอบชั่วร้ายนั้นได้และเมื่อเวลาผ่านไปได้ไม่นานสิ่งที่หมอรอคอยก็ปรากฏตัวขึ้นมาปอบไอติมปรากฏกายออกมาจากที่ซ่อนมันก้าวเท้าฉับๆเข้ามาสู่ลานดินแล้วเมื่อได้เห็นเล้าไก่ที่เต็มไปด้วยเลือดมันพุ่งตรงเข้าไปที่ตรงนั้นตามแผนการที่พ่อหมอแป้นได้วางไว้ เมื่อเป็นเช่นนั้นพ่อหมอก็เผยรอยยิ้มออกมา ได้เวลาแล้วที่ท่านจะออกโรง ล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบคว้าเอาไม้หวายปลุกเสกขึ้นมากำชับแน่นไว้ในมือและพุ่งกระโจนออกมาจากหลังพุ่มไม้เมื่อเป็นเช่นนั้นปอบไอทิมหันกลับมาด้วยความตกใจ เมื่อมันเห็นว่ามีชายในชุดนุ่งขาวห่มขาวที่คอสวมลูกประคำเส้นเบอร์เรอยืนอยู่ตรงหน้าสีหน้ามันก็แสดงออกถึงความวิตกพ่อหมอเผยรอยยิ้มชี้ไม้ไหวไปยังร่างของอีกฝ่ายแล้วประกาศว่า หยุดนะไอ้ปอบชั่วข้าคือหมอแป้น มือปราบสี่ทิศวันนี้กูจะมาจัดการมึงเองว่าแล้วพ่อหมอแป้นก็ไม่รอช้ายกไม้ไหวขึ้นมาพนมไว้ในมือแล้วร่ายคาถาปลุกของลงไปโอมปลุกปลุกลุกเถิดพระอัคระกะระมัทะกิริมิถิกุรุมุทุ เกเรเมถิอิรัตถาคะตระสาอิหังตะโตโรทินังปิตุทวารังปอบไอทิมเห็นการกระทำเช่นนั้นก็พังงะถอยดูเหมือนว่าไม้ไหวในมืออีกฝ่ายจะได้รับการลงอาคมแต่ไม่ทันที่มันจะถอยหนีพ่อหมอแป้นก็ถือไม้ไหววิ่งตรงเข้ามา กระโดดขึ้นไปบนฟ้า แล้วฟาดไม้ลงมาที่ร่างของมัน ร่างปอบไอ้ทิมกระเด็นหงายไปกระแทกพื้นอาคมไม้ไหวส่งความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง พ่อหมอไม่รอช้าวิ่งตรงเข้าไปฟาดซ้ำ ปอบไอ้ทิมร้องด้วยความเจ็บปวดชาวบ้านพากันส่งเสียงเฮ ดูเหมือนว่าพ่อหมอแป้นคนนี้จะเป็นของจริง <laughs> ให้มันรู้จะบ้างว่าใครเป็นใคร นักก็เองข้าก็เจอมาแล้วแค่นี้บอกเลยว่ากระจอก ว่าแล้วพ่อหมอก็พุ่งตรงเข้าไปหมายจะฟาดซ้ำเป็นการปิดฉากทว่าในตอนนั้นเองปอบไอ้ทิมก็ยันตัวลุกขึ้นมานั่งก่อนจะทำเรื่องที่ทุกคนไม่คาดฝันมันยกสองมือขึ้นพนมก่อนจะทำท่าร่ายคาถานะโมเม สุขโตนะโมเมโสปติ นะโมสุขโต โหติอสัตตันตตาจะสัมภวาปัจจุปันนาปัจจพุทธา เสตินะโมสุขโตจะอนาคตานะมามิหังสัพเพเทวายักขาเปตาภูตาว่าแล้วก็เป่าเพียงไปยังไว้ในมืออีกฝ่าย พอหมอแป้นเจอเช่นนั้นก็ถึงกับผงะตอนที่ฟาดไม้ลงไปบนร่างนั้นอาคมกลับไม่แสดงออกมาดูเหมือนว่าขณะนี้ไม้ไหวในมือจะกลายเป็นเพียงแค่ไม้ธรรมดาเสียแล้ว โอ้ยนี่มันอะไรกันวะปอบไอ้ทิมเผยรอยยิ้ม <laughs> ไอ้โง่ เป็นหมอผีเสียเปล่า ไม่รู้จักคาถาถอนของหรือวะว่าแล้วมันก็ยันตัวเองลุกขึ้นมาแล้วกระชากคอเสื้ออีกฝ่ายเข้าหาตัวแล้วกำหมัดซัดเข้าไปที่ใบหน้าส่งพ่อหมอแป้นกระเด็นลอยไปกระแทกกับต้นไม้เมื่อได้เห็นเช่นนั้นเราชาวบ้านก็พากันอ้าปากค้างด้วยความตกใจเพราะเหตุใดพ่อหมอแป้นมือปราบปอบจึงไปอยู่ในสภาพแบบนั้นพ่อหมอยันตัวเองลุกขึ้นจากพื้นใช้หลังมือปาดคราบเลือดที่เลอะอยู่บนริมฝีปาก ผีปอบมึงมึงร่ายอาคมได้ด้วยเหรอยังไม่ทันที่พ่อหมอแป้นจะตั้งตัวปอบไอ้ทิมก็วิ่งตรงเข้ามา กระโดดส่งตัวเองขึ้นไปบนฟ้าแล้วพุ่งลงมาเอาสองตีนถีบขาคู่ พ่อหมอหงายลงไปอีกรอบปอบไม่รอช้า เดินเข้าไปกระชากคอแล้วชกหมัดซัดหน้าไปสามตุบส่งอีกฝ่ายร่วงลงไปกองอยู่กับพื้นพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาจากปากตอนนั้นชาวบ้านเห็นแล้วว่าพ่อหมอไม่น่าจะเอาไอ้ปอบตัวนั้นอยู่ต่างคนก็ต่างส่งเสียงหวีดร้องพากันหันวิ่งไปคนละทิศละทางเมื่อปอบเห็นว่าคู่ต่อสู้หมดสภาพไปแล้วมันจึงหันเดินกลับไปยังเล้าไก่แล้วคว้าเอาไก่ออกมากัดกระชากด้วยความสะใจพ่อหมอแป้นที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมลืมตาขึ้นมาขณะนี้ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างเป็นการยากแล้วที่จะลุกขึ้นไปสู้กับผีปอบตัวนั้นได้ทว่าพ่อหมอแป้นก็ยังไม่คิดยอมแพ้จะให้ฉายามือปราบสี่ทิศต้องมาเสียที่บ้านนอกแบบนี้นะเหรอปู่ของผมเล่าว่าตอนนั้นปู่เห็นพ่อหมอล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ายามหยิบเอาบางสิ่งออกมาที่ปู่จำเรื่องนี้ได้แม่นยำก็เพราะตอนนั้น พ่อหมอหันมาสบตากับปู่ก่อนจะกวักมือเรียกให้เข้าไปรับของสิ่งนั้นแม้ปู่จะมีความกลัวอยู่ในใจแต่ด้วยความที่อยากจะให้เรื่องนี้จบปู่จึงอาศัยจังหวะที่ปอบกำลังจัดการกับไก่ในเล้าวิ่งเข้าไปหาพ่อหมอแป้น อื เอ็งเอานี่ไป เป็นสิ่งเดียวที่จะหยุดมันได้พ่อหมอว่าขณะส่งสิ่งนั้นมาให้ปู่ มันคือผ้ายันสีแดงที่มีรูปยักษ์ยืนเท้ากระบอง ใช่แล้วล่ะสิ่งนั้นก็คือผ้ายันท้าวเวสสุวรรณ เมื่อปู่ได้มาแล้วก็ถามพ่อหมอไปว่าจะให้นำไปใช้อย่างไรพ่อหมอแป้นก็ชี้นิ้วไปยังคอกควาย ที่อยู่ท้ายหมู่บ้านแล้วบอกว่า รอให้มันเข้าไปที่นั่น แล้วขังมันไว้กับผ้ายัน น้ำเสียงของพ่อหมอแหบแห้งเต็มที พอว่าจบพ่อหมอก็นอนสลบไป เมื่อเป็นเช่นนั้นปู่จึงหันกลับไปด้านหลังทว่าภาพที่อยู่เบื้องหน้ากลับทำให้ปู่ต้องอ้าปากค้าง ขณะนี้ปอบไอ้ทิมกำลังมองเข้ามาที่ร่างของปู่มันเพิ่งจัดการกับไก่ไปหมดแล้ว เลือดแดงสดเลอะเต็มริมฝีปากแล้วทันใดนั้นปอบไอ้ทิมก็วิ่งตรงเข้ามา มันอ้าปากเผยฟันเตรียมพร้อมที่จะบดขยี้ปู่ร้องออกมาด้วยความตกใจ ก่อนจะหันวิ่งไปยังคอกควายพร้อมกับผ้ายันท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ในกำมือเมื่อไปถึงหน้าคอกปู่ก็กระโดดข้ามรั้วไม้วิ่งฝ่าฝูงควายสามสี่ตัวเข้าไปด้านในปอบไอ้ทิมไม่รอช้ามันกระโดดตามเข้ามาวิ่งแหวกฝูงควายหมายจะเข้าไปยังร่างของปู่แต่ในตอนนั้นเอง ปู่วิ่งเอาผ้ายันไปแปะไว้กับประตูคอกก่อนที่ตัวเองจะกระโดดออกไปด้านนอกปอบไอ้ทิมที่วิ่งตามมาด้านหลังมันจับรั้วไม้เพื่อจะกระโดดข้าม ทว่ากลับมีบางอย่างฟาดเข้าไปที่ร่างของปอบอย่างแรงส่งร่างนั้นกระเด็นกลับไปด้านหลังมันเป็นภาพอันน่าเหลือเชื่อ ปู่ที่หยุดยืนอยู่หน้าคอกควายยังแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ดูเหมือนว่าตอนนั้นปอบไอ้ทิมถูกบางอย่างกักขังเอาไว้ในคอกควายแห่งนั้น แม้มันจะพยายามวิ่งฝ่าออกมาก็ถูกบางสิ่งซัดจนกลับเข้าไปด้านในแต่ยังไม่ทันหมดแค่นั้น ตอนที่ปอบไอ้ทิมหงายหลังลงไปกองอยู่กับพื้นควายในคอกก็วิ่งเข้ามาแล้วเอาเท้าที่เป็นกลีบเล็กแหลมกระทืบลงไปยังร่างของมัน ปอบไอ้ทิมร้องดังลั่น ชูมือขึ้นมาจะโจมตีควายที่อยู่ในคอกแต่มันก็ถูกบางอย่างทุบจนมือข้างนั้นหงิกงอไม่สามารถชูขึ้นมาได้ สถานการณ์ในขณะนี้ดูเหมือนว่าปอบไอ้ทิมกำลังจะสิ้นท่า มันถูกควายพวกนั้นรุมเอาเท้าเหยียบบางตัวก็ใช้เขาขวิดให้มันลอยขึ้นไปบนอากาศ ก่อนจะพุ่งชนร่างนั้นไปกระแทกกับเสาแล้วเมื่อเวลาผ่านไปร่างของไอ้ทิมก็อยู่ในอาการหมดสภาพมันทรุดลงไปกองกับพื้นนอนหอบหายใจถี่รัว เลือดแดงสดไหลอาบราวกับคนกำลังจะสิ้นชีวิต พวกชาวบ้านที่ดูเหตุการณ์ทั้งหมดต่างก็พากันส่งเสียงเฮลั่นด้วยความดีใจ ดูเหมือนว่าปอบตัวร้ายกำลังจะสิ้นท่า ต่อจากนี้มันก็ไม่สามารถทำร้ายสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านได้อีกแล้ว พ่อหมอแป้นเองก็เพิ่งจะฟื้นขึ้นมาเมื่อเห็นว่าจัดการกับปอบไอ้ทิมได้พ่อหมอก็ยิ้มจนแก้มฉีกแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะคิดแบบนั้น ยังเหลือปู่ของผมคนหนึ่ง ที่ไม่ได้ดีใจไปด้วยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนที่ปอบไอ้ทิมสิ้นท่าไปแล้วปู่รีบวิ่งไปยังคอกควายเปิดประตูเข้าไปด้านในเพื่อจะดูอาการของเพื่อนปู่ช้อนร่างของไอ้ทิมขึ้นมาปากตะโกนบอกให้ตื่น แม้ตอนนั้นไอ้ทิมจะเป็นผีร้ายแต่สำหรับปู่มันก็คือเพื่อนรักคนหนึ่ง ในตอนนั้นเองไอ้ทิมก็ลืมตาขึ้นมาแต่ในครั้งนี้ ปู่ไม่เห็นความชั่วร้ายในแววตาของมันแล้วปู่บอกไอ้ทิมว่า อย่าเป็นอะไรนะทำใจดีๆไว้ เพราะปู่อยากให้ไอ้ทิมมีชีวิตรอดถ้าว่าดูเหมือนไอ้ทิมมันจะรู้ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกร่างกายของเขาตอนนั้นอยู่ในสภาพย่ำแย่ ภายในถูกปอบกัดกินจนหมดภายนอกก็ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส ปู่ถามเพื่อนไปว่า เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ไอ้ทิมก็เล่าให้ปู่ฟังว่าก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ไม่รู้เหมือนกันว่าเผลอทำอะไรลงไป ยกเว้นเพียงแค่สิ่งหนึ่งที่ไอ้ทิมมันยังจำได้ติดตา มันเป็นภาพของยักษ์ร่างใหญ่ ที่มีกระบอกเหล็กอยู่ในมือ ตอนที่ไอ้ทิมวิ่งออกมาจากกรง เขาก็ได้ถูกกระบองเหล็กฟาดเข้ามาที่ร่าง ก่อนที่ยักษ์ตนนั้นจะเดินตรงเข้ามาและออกกระบอกเหล็กทุบลงมาที่ร่างของไอ้ทิมจนแหลกเหลว ตอนที่เล่าจบ แววตาของไอ้ทิม ก็ได้แสดงถึงความหวาดกลัวราวกับนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่เคยเจอมาในชีวิต อีกทั้งยังพูดถึงเรื่องที่ตัวเองไม่น่าเข้าไปยุ่งกับคุณไสยเหล่านั้น มันทำให้ไอ้ทิมต้องตกมาอยู่ในสภาพแบบนี้เขาต้องขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอโทษกับเพื่อนรักอย่างปู่ที่ไม่ยอมฟังคำติเตือน เมื่อกล่าวทุกอย่างออกมาจนจบดวงตาคู่นั้นก็ค่อยๆหลับลง ตอนนั้นปู่บอกตัวเองว่าถึงกับน้ำตาไหล เพื่อนสนิทที่เคยคบกันมาทั้งชีวิตกำลังจะสิ้นลมหายใจอยู่ในอ้อมแขนแต่ปู่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ชีวิตของไอ้ทิมหมดทางยื้อจริงๆและเมื่อดวงตาคู่นั้นปิดลง เสียงลมหายใจก็ค่อยๆจางหายณบัดนี้การเดินทางของไอ้ทิมในโลกมนุษย์ได้สิ้นสุดลงแล้ว นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้ฟังมาจากปู่ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงเท็จสักเพียงใด แต่ตอนที่ปู่เล่าสีหน้านั้นดูจริงจังแววตาแฝงไปด้วยความเศร้า ยิ่งตอนที่ปู่เล่าถึงเพื่อนสนิทเสียงของปู่สั่นเทาอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวนั้นจบลง ตัวผมก็นั่งนิ่งอยู่สักพักเพราะรู้สึกตกตะลึงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตอนนั้นผมคิดจะลุกออกไปเดินข้างนอกเสียหน่อย เพื่อตกตะกอนกับเรื่องราวเหล่านี้ ทว่าเมื่อผมลุกยืนขึ้นมากำลังจะก้าวออกจากธรณีประตูสายตาของผม ก็ได้ไปสะดุดกับผ้ายันแผ่นหนึ่งที่แปะอยู่เหนือวงกบ ใช่แล้วล่ะนั่นคือผ้ายันท้าวเวสสุวรรณเป็นผ้ายันที่แปะอยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่ผมจำความได้ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรกับผ้ายันผืนนี้หรอก มองว่าเป็นวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งที่อยู่ในบ้าน ทว่าในขณะนี้ ความรู้สึกต่อผ้ายันท้าวเวสสุวรรณได้เปลี่ยนไป เมื่อมองดูชัดๆก็พบว่า ผ้ายันผืนนี้ค่อนข้างเก่าน่าจะถูกทำขึ้นมาเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ในตอนนั้นเองผมก็รู้สึกขนลุกที่ต้นคอ ก่อนจะหันหลังกลับไปมองปู่ด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ เมื่อปู่ได้เห็นเช่นนั้นท่านก็พยักหน้าให้เบาๆก่อนจะเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ อืมใช่แล้วล่ะ มันเป็นผ้ายันผืนเดียวกัน กับที่เอ็งคิดนั่นแหละ